안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับคลิปนี้เราก็จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของอี้เหรินจากวง Everglow นะครับตอนนี้ทางค่ายต้นสังกัดของอี้เหรินอย่างค่าย Yuehua Entertainment นะครับก็ได้มีการออกมาประกาศเกี่ยวกับการพักกิจกรรมในเกาหลีของอี้เหรินนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับประเทศจีนและ Everglow นั้นก็จะทำกิจกรรมต่อไปด้วยสมาชิกทั้งหมดห้าคนในช่วงนี้นะครับหลังจากที่มีเรื่องราวดราม่าที่เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็หนักหนาอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับอี้เหรินที่แฟนๆทางเกาหลีหรือว่าชาวเนติเซนเกาหลีนั้นเนี่ยได้มีการพูดถึงอี้เหรินว่าเธอนั้นไม่ยอมคุกเข่าเพื่อที่จะอวยพรให้กับแฟนๆในงาน meeting นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็กลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยถกเถียงกันเยอะมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแฟนๆทางฝั่งเกาหลีรวมไปถึงแฟนๆทางฝั่งจีนนะครับต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างออกมาคอมเมนต์โต้ตอบกันไปเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยอยู่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวหลังจากนั้นนะครับทางค่ายต้นสังกัดของอี้เหรินเนี่ยได้มีการออกมาแจ้งว่าอี้เหรินนั้นจะได้มีการเดินทางกลับไปที่ประเทศจีนบ้านเกิดของเธอและจะพักกิจกรรมของวงไปก่อนในช่วงนี้นะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมกราคมเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยโดยเหตุผลที่ทางค่ายได้มีการแจ้งกับแฟนๆนั้นก็คืออี้เหรินเนี่ยจะเดินทางเพื่อไปจัดการธุระส่วนตัวในเรื่องของการศึกษาและก็จะใช้เวลาที่เหลือนั้นพักผ่อนอยู่กับครอบครัวหลังจากที่อี้เหรินนั้นไม่ได้เจอกับครอบครัวมานานมากๆเพราะว่าติดปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับและหลังจากนี้เป็นต้นไปในช่วงที่อี้เหรินนั้นกลับประเทศจีนวง Everglow เนี่ยก็จะทำกิจกรรมต่อไปในเกาหลีด้วยสมาชิกทั้งหมดห้าคนตามตารางงานที่ได้มีการวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นและหลังจากที่ทางค่ายเนี่ยประกาศเกี่ยวกับการพักกิจกรรมในช่วงนี้ของอี้เหรินไปนะครับแล้วก็จะมีการเดินทางกลับไปที่ประเทศจีนนั้นแฟนๆเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยทีเดียวก็รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็มีความกังวลนะครับว่าการกลับไปประเทศจีนของอี้เหรินครั้งนี้นั้นอี้เหรินเนี่ยจะได้เดินทางกลับมาในเกาหลีเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันกับสมาชิกคนอื่นๆในวงอีกหรือเปล่านะครับเนื่องจากประวัติของศิลปินในสังกัดก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น member ชาวจีนเนี่ยก็เจอเหตุการณ์เคสคล้ายๆกันแบบนี้นะครับที่มีการประกาศว่าจะเดินทางกลับไปประเทศจีนแต่ก็ไม่ได้มีการเดินทางกลับมาทำกิจกรรมร่วมกันกับวงอีกนะครับแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์กันถึงเรื่องนี้เนี่ยอยู่เยอะเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นนะครับก็ได้มีการบอกไว้ว่าที่อี้เหรินได้เดินทางกลับไปในช่วงนี้อาจจะเพราะว่าเป็นเทศกาลตรุษจีนของประเทศจีนหรือเปล่าอาจจะมีการกลับไปหาครอบครัวแล้วก็อยู่กับครอบครัวในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ก็ได้นะอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการบอกไว้ว่าถ้าอี้เหรินนั้นได้เดินทางกลับไปทำธุระเรื่องการเรียนรวมไปถึงพักผ่อนอยู่กับครอบครัวเองนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีแล้วก็ดีใจกับอี้เหรินด้วยแต่ก็อยากให้อี้เหรินนั้นกลับมาทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆในวง Everglow ต่อไปนะอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นไว้ว่าถ้าทางค่ายได้มีการพาอี้เหรินกลับไปที่จีนเมื่อไหร่นั้นโอกาสที่จะกลับมาทำงานที่เกาหลีนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยฉันหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการบอกไว้ว่าหวังว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยอีกเพราะว่าซ้ำรอยมาสองวงแล้วขอให้เรื่องแบบนี้อย่าเกิดขึ้นกับอี้เหรินและ Everglow เลยนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับจากแฟนๆเนี่ยที่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กัน แต่ก็ยังมีความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่ได้พูดประมาณว่าอยากให้อี้เหรินนั้นกลับไปรับงานที่ประเทศจีนมากกว่าเพราะว่าด้วยความสวยของอี้เหรินและเสน่ห์ของอี้เหรินนั้นเหมาะกับการแสดงซีรีส์หรือว่าแสดงละครในประเทศจีนมากๆถ้าอี้เหรินกลับไปรับงานที่จีนและสามารถที่จะตีตลาดที่จีนได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็เป็นผลดีต่อตัวอี้เหรินเองเพราะมีแฟนๆบางส่วนเช่นกันนะครับที่อยากให้อี้เหรินนั้นกลับไปรับงานที่จีนแต่ก็ยังมีแฟนๆอีกส่วนมากเช่นกันที่อยากให้อี้เหรินนั้นกลับมาทำงานร่วมกันกับ EVERGLOW แล้วก็สมาชิกคนอื่นๆอยู่นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทางค่ายเนี่ยได้มีการประกาศว่าอี้เหรินนั้นจะพักกิจกรรมในช่วงนี้ไปแล้วก็จะเดินทางกลับประเทศจีนนะครับสำหรับคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคิดว่าการกลับไปประเทศจีนของอี้เหรินในครั้งนี้จะเป็นเพียงแค่การกลับไปทำธุระส่วนตัวรวมไปถึงพักผ่อนกับครอบครัวโดยจะยังเดินทางกลับมาทำงานร่วมกันกับ Everglow อยู่หรือว่าคิดเหมือนกับหลายๆคนที่บอกว่าอี้เหรินนั้นกลับจีนแล้วเนี่ยคงจะไม่ได้กลับมาร่วมงานกับทางเกาหลีแล้วแล้วก็จะเดินหน้ารับงานที่ประเทศจีนตามรอยรุ่นพี่ในค่ายไปนะครับยังไงเนี่ยก็ลองมาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเรานั้นนะครับเราคิดว่าการกลับไปที่จีนครั้งนี้ของอี้เหรินก็อาจจะเป็นเหมือนกับที่ทางค่ายแจ้งนะครับว่าไปทำธุระส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องการศึกษารวมไปถึงพักผ่อนอยู่กับครอบครัวในช่วงตรุษจีนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะเดินทางกลับมาทำงานร่วมกันกับ Everglow อยู่เพราะว่า Everglow ในตอนนี้นั้นก็ถือว่าเป็นวงที่กำลังมีกระแสเลยนะครับแถมในฝั่งอินเตอร์เนี่ยแฟนๆก็ support กันอย่างเต็มที่มากๆเลยหากว่าสามารถสร้างกระแสในบ้านหรือว่าในเกาหลีได้เนี่ย Everglow ก็จะกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปอีกวงหนึ่งที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยทางค่ายคงไม่น่าจะปล่อยให้อี้เหรินทำงานอยู่ที่ประเทศจีนแล้วปล่อยให้ Everglow เนี่ยเดินหน้าต่อไปเพียงสมาชิกห้าคนนะครับใครที่คิดเห็นเหมือนเราหรือว่าคิดต่างไปจากเราเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับยังไงเนี่ยก็มาคอยสนับสนุนอี้เหรินแล้วก็ Everglow กันต่อไปนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ Everglow มาเล่าให้ทุกคนฟังมาชวนทุกคนพูดคุยกันอีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop เนี่ยถ้าหากว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็กำลังเป็นประเด็นนะครับเราจะนำเอาเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาทำคลิปชวนทุกคนฟังชวนทุกคนพูดคุยกันอย่างแน่นอนเลยสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามOMK KPOPของเราไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ